สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะใต้ร่มพระบารมีจักรีวงศ์วันนี้ยังคงนำเสนอเสด็จประพาสต้นในรัชกาลที่ 5 พระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระนิพนธ์สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันต่อนะคะ จดหมายฉบับที่ 4 เมืองสมุทรสงคราม วันที่ 22 กรกฎาคม เวลาเช้าเสด็จไปทอดพระเนตรวัดพวงมาลัยแล้วเสด็จขึ้นไปประพาสตลาดคลองอัมพวาเสด็จเป็นอย่างประพาสต้น เหมือนเมื่อเสด็จวัดประดู่แต่วันนี้เกิดเหตุขัดข้องประพาสไม่ได้สะดวกด้วยในเมืองสมุทรสงครามนี้เขามีข้อบังคับกวดขันถ้าเรือหรือผู้คนแปลกประหลาดมาในท้องที่ราษฎรบอกกำนันผู้ใหญ่บ้าน กำนันผู้ใหญ่บ้านต้องรีบลงเรือไปทักถามเป็นธรรมเนียมบ้านเมืองอยู่ดังนี้ วันนี้ไม่ได้บอกให้ใครทราบว่าจะเสด็จอัมพวา เขาคงจะทราบแต่ว่ามีเรือและคนแปลกประหลาดมาก็ทำตามหน้าที่จนเรารำคาญ แจวกระดิกไปข้างไหนก็พบแต่เรือกำนันผู้ใหญ่บ้าน ออกมาถามว่าเรือใครไปไหน หลบลำนี้ไปเจอลำโน้นเหมือนกับจะถูกล้อมจับ ใช่แต่เท่านั้นเจ้านายที่ไปตามเสด็จสองพระองค์กับขุนสวรรค์วินิตมีญาติวงศ์พงษาและพวกพ้องอยู่ในแถวอัมพวานี้มากท่านพวกเหล่านี้พอเหลือบแลเห็นก็พากันชื่นชมยินดีเรียกร้องกันติดตามมารุมมาตุ้มยิ่งหนีก็ยิ่งตามลงที่สุดพระเจ้าอยู่หัวต้องเสด็จลงเรือต้นแยกไปประพาสแต่ลำเดียว ปล่อยเรือพระที่นั่งมาดไว้ให้กำนันผู้ใหญ่บ้านและชาวอัมพวาติดตามให้พอใจ ฉันถูกอยู่กับเรือมาดนั่งนึกขันในใจที่พวกชาวบางช้างพากันยิ้มแย้มแจ่มใสติดตามมาเฝ้าเจ้านายที่เป็นญาติและหมายจะพบปะขุนสวรรค์วินิตไม่มีใครในพวกนั้นจะคิดเห็นเลยว่ามาทำความรำคาญแก่ท่านทั้งสองนั้นสักเพียงใด เขามาดีๆจะโกรธครึ่งก็ยากขุนสวรรค์จึงออกปัญญาว่า ยายหนูแก่แล้วแดดร้อนเอากลับไปบ้านเสียเถิด ยายหนูกลับไปประเดี๋ยวเรือลำนั้นกลับมาอีก ยายหมับแกไม่แก่เหมือนยายหนูและแกไม่กลัวแดดจะทำอย่างไร ช่วยกันคิดอ่านไล่พวกอัมพวาอยู่จนกระทั่งเสด็จกลับจากประพาสคลองอัมพวาแล้วจึงได้ออกเรือเลยไปพักเสวยเช้าที่วัดดาวดึงส์เสร็จแล้วแจวต่อไปบางน้อย ประพาสที่บ้านกำนันจันแล้วกลับทางคลองแม่กลองมาถึงที่ประทับเวลา 2 ทุ่ม วันที่ 23 กรกฎาคมเวลาเช้าเสด็จทอดพระเนตรที่ว่าการเมืองแล้วเสด็จวัดอัมพวัน กลับมาถึงที่ประทับเวลาค่ำพรุ่งนี้กำหนดจะเสด็จเมืองเพชรในกระบวนใหญ่ เพราะจะต้องข้ามอ่าวทะเล จากปากน้ำแม่กลองไปเข้าบางตะบูน แต่น้ำมากเรือกระบวนจะออกอ่าวได้ต่อเวลาเที่ยง ได้ทราบว่าตอนเช้าจะเสด็จไปทอดพระเนตรจับปลาที่ละมุก่อน แล้วจึงจะเสด็จมาขึ้นเรือพระที่นั่งที่เมืองสมุทรสงคราม แต่เดิมฉันตั้งใจว่าจะไปเขียนจดหมายต่อเมื่อเสด็จไปถึงเมืองเพชรบุรีแต่เมื่อมาถึงเมืองสมุทรสงคราม ได้ข่าวว่ามีเรือเมเดินถึงกรุงเทพมหานครประจวบเรือเมจะออกพรุ่งนี้เช้า จึงได้จดหมายฉบับนี้ส่งมา นายทรงอานุภาพ จดหมายฉบับที่ 5 เมืองเพชรบุรีณวันที่ 29 เดือนกรกฎาคมรัตนโกสินทร์ศก 123 ถึงพ่อประดิษฐ์ จดหมายฉบับก่อนฉันส่งไปแต่เมืองสมุทรสงคราม บัดนี้ตามเสด็จมาประพาสเมืองเพชรบุรีได้6 วันจะเสด็จจากเมืองเพชรบุรีพรุ่งนี้มีเวลาว่างอยู่บ้าง ฉันจึงได้จดหมายฉบับนี้ส่งมาบอกข่าวคราว วันที่ 24 เวลาเช้าเสด็จทรงเรือฉลอมแล่นใบออกไปประพาสละมุที่เขาจับปลาตามปากอ่าวแม่กลอง มีเรือฉลอมแล่นไปในกระบวนเสด็จ3 ลำด้วยกันเที่ยวซื้อกุ้งปลาที่เขาจับได้ตามละมุ แล้วต้มข้าวต้มสามกษัตริย์ขึ้นในเรือฉลอม ที่เรียกว่าข้าวต้มสามกษัตริย์นั้นคือ ต้มอย่างข้าวต้มหมูแต่ใช้ปลาทูกุ้งกับปลาหมึกสดแทรกแทนหมูเป็นของทรงประดิษฐ์ขึ้นในเช้าวันนั้นเอง ตั้งแต่ฉันเกิดมาไม่เคยกินข้าวต้มอร่อยเหมือนวันนั้นเลย เฉพาะเหมาะถูกคราวคลื่นราบลมดีเรือฉลอมแล่นใบเร็วฉิวราวกับเรือไฟเสด็จพระองค์อาภา ค่ะคุณผู้ฟังคะเสด็จพระองค์อาภานั้นหมายถึงพระเจ้าลูกยาเธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ กรมหมื่นชุมพรเขตอุดมศักดิ์ผู้บัญชาการทหารเรือปรากฏพระนามว่าทรงถือท้ายเรือดีนัก ซึ่งต่อมาเป็นกรมหลวงนะคะ เสด็จพระองค์อาภาเป็นกัปตันถือท้ายเรือพระที่นั่ง แล่นลิ้วออกไปจากปากน้ำแม่กลองแต่อย่างไรแล่นไกลออกไปทุกทีทุกทีนานเข้าพวกเจ้าของเรือเห็นจะออกประหลาดใจแลดูตากันไปมาท่านก็ทอดพระเนตรเห็นแต่เห็นท่านยิ้มยิ้มกันฉันออกเข้าใจว่าเห็นจะแล่นใบเลยไปเมืองเพชรแน่แล้ว ดูใกล้ปากน้ำบ้านแหลมเข้าทุกทีพอแล่นเข้าในปากน้ำก็พบกรมหมื่นมรุพงศ์ค่ะคุณผู้ฟังคะกรมหมื่นมรุพงศ์ ก็คือกรมหมื่นมรุพงศ์สิริพัฒน์ ขณะนั้นทรงดำรงตำแหน่งสมุหเทศาภิบาลมณฑลกรุงเก่าพระนครศรีอยุธยาซึ่งต่อมาก็เป็นกรมขุนนะคะ กรมหมื่นมรุพงศ์ทรงเรือไฟศรีอยุธยามาคอยรับเสด็จอยู่ที่ปากน้ำเป็นอันเข้าใจได้ว่ามีอะไรที่จะเล่นกันสักอย่างหนึ่งซึ่งท่านได้ทรงนัดแนะกันไว้แล้วเป็นแน่ ได้ยินแต่กรมหมื่นมรุพงศ์กราบทูลว่าสำเร็จสนิททีเดียว เสด็จลงเรือศรีอยุธยาแล่นขึ้นไปตามลำแม่น้ำเมืองเพชรบุรี พอจนจะถึงเมืองรับสั่งเรียกพวกที่ไปตามเสด็จให้เข้าซ่อนตัวอยู่ในเก๋งมีแต่กรมหมื่นมรุพงศ์ประทับอยู่หน้าเรือพระองค์เดียวฉันแอบมองตามช่องม่านเมื่อแล่นผ่านพลับพลาเห็นเจ้าพระยาสุรพันธ์นั่งอยู่ที่นั้นได้ยินเสียงกรมหมื่นมรุพงศ์ร้องรับสั่งขึ้นไปแก่เจ้าพระยาสุรพันธ์ว่า เห็นจะเสด็จถึงค่ำละเจ้าคุณให้เตรียมคบไฟไว้เถิดฉันจะขึ้นไปหาเสบียงที่ตลาดสักประเดี๋ยวจะกลับลงมา แล้วเรือศรีอยุธยาก็แล่นลอดสะพานช้างขึ้นไปจอดหน้าบ้านเจ้าพระยาสุรพันธ์ เสด็จขึ้นประทับในบ้านเจ้าพระยาสุรพันธ์แล้วรับสั่งให้กรมหมื่นมหิศรไปตามเจ้าพระยาสุรพันธ์มาเฝ้า ประเดี๋ยวใจเจ้าพระยาสุรพันธ์วิ่งตุบตับมาหน้านิ่วถวายคำนับแล้วยืนถอนใจใหญ่ มีรับสั่งว่ามาตอบแทนที่เจ้าพระยาสุรพันธ์ล่วงหน้าไปรับถึงบ้านปากท่อเมื่อเสด็จคราวก่อน เจ้าพระยาสุรพันธ์ก็ไม่เพชรทูลว่ากระไร พวกเราก็สิ้นเกรงใจลงนั่งหัวเราะเจ้าพระยาสุรพันธ์งองอไปตามกัน พอลับหลังพระที่นั่งเจ้าพระยาสุรพันธ์ไล่มาโกรธเอาพวกเราไม่เลือกหน้าว่าใครกรมหมื่นมรุพงศ์เป็นผู้ถูกตัดพ้อต่อว่ามากกว่าผู้อื่นแต่ท่านยิ่งโกรธเท่าใดก็ยิ่งทำให้พวกเราหัวเราะยิ่งขึ้นจนหายโกรธไปเอง เสด็จประทับอยู่ที่เมืองเพชรบุรีนี้ไม่ใคร่มีโอกาสได้ประพาสต้น เพราะไม่มีทางที่จะเล็ดลอดหลีกไปได้เหมือนแถวแม่น้ำราชบุรีและสมุทรสงครามความสนุกสนานแปลกประหลาดไม่ใคร่จะมี จะเล่าระยะทางที่เสด็จให้พ่อประดิษฐ์ทราบแต่พอเป็นเลาๆคือวันที่ 25 เสด็จประพาสทางเรือข้างเหนือน้ำ วันที่ 26 เสด็จทางเรือไปประพาสบางทะลุประทับแรมที่บางทะลุคืนหนึ่งยุงชุมพอใช้วันที่ 27 เสด็จเรือฉลอมแล่นใบจากบางทะลุมาทางทะเลเข้าบ้านแหลมน้ำงวดเรือติดที่ปากอ่าวพายุฝนก็ตั้งมืดมาจะรออยู่ช้า กลัวจะถูกพายุผู้ที่ไปตามเสด็จจึงพร้อมใจกันอาสาลงลุยเลนเข็นเรือกับพวกเจ้าของเรือ สงสารแต่ในอัษฎาวุธเขายอมยกให้แล้วว่าไม่ต้องลงก็ไม่ฟัง อุตส่าห์ลงลุยเลนเข็นเรือโคลนเปื้อนมอมไปทั้งตัว พอเรือพ้นตื้นขึ้นปากน้ำได้ก็ถูกฝนใหญ่เปียกกันมอมแมมกลับถึงเมืองเพชรบุรีสักทุ่มหนึ่ง วันที่ 28 เสด็จประพาสพระนครคีรี ถวายพุ่มพระสงฆ์เข้าพระวสาด้วย วันที่ 29 เช้าเสด็จประพาสวัดต่างๆในเมืองเพชรบุรี บ่ายวันนี้จะออกกระบวนเรือใหญ่ล่องลงไปประทับแรมที่บ้านแหลมพรุ่งนี้จะออกจากบ้านแหลมเสด็จไปประทับแรมเมืองสมุทรสาคร นายทรงอานุภาพ จดหมายฉบับที่ 6 บ้านปากไห่วันที่ 6 สิงหาคมรัตนโกสินทร์ศก 123 ถึงพ่อประดิษฐ์ พรุ่งนี้ฉันจะกลับถึงบ้านแล้ววันนี้เขียนจดหมายเล่าเรื่องที่ตามเสด็จให้พ่อประดิษฐ์ฟังเสียอีกฉบับถ้ามีเรื่องราวอะไรต่อไปนี้จะเล่าให้ฟัง เมื่อไปพบกับพ่อประดิษฐ์ในกรุงเทพมหานครทีเดียว ตั้งแต่ฉันจดหมายไปถึงพ่อประดิษฐ์จากเมืองเพชรบุรี เมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม บ่ายวันนั้นออกกระบวนใหญ่ล่องลงมาประทับแรมที่บ้านแหลม ทอดพระเนตรเห็นเรือเป็ดทะเลทอดอยู่ที่นั่นหลายลำรับสั่งว่าเรือเป็ดทะเลมีประทุนน่าจะสบายดีกว่าเรือฉลอม ใครกราบทูลไม่ทราบว่าเรือเป็ดทะเลแล่นใบเสียดดีกว่าเรือฉลอมด้วย จึงตกลงว่าจะลองเสด็จเรือเป็ดทะเลแล่นใบจากบ้านแหลมตรงมาเข้าปากน้ำท่าจีนเพราะเมืองสมุทรสงครามและคลองสุนัขหอนก็ได้เคยเสด็จประพาสแล้วตระเตรียมเรือเป็ดทะเลกัน3 ลำ พอเวลาเช้าก็แล่นใบออกจากปากน้ำบ้านแหลม ฉันตามเสด็จมาในเรือลำพระที่นั่ง ค่ะคุณผู้ฟังคะติดตามรับฟังเสด็จประพาสต้นในรัชกาลที่ 5 พระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระนิพนธ์สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพได้ในช่วงเวลานี้นะคะช่วงเวลา 9 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา 30 นาทีโดยประมาณค่ะและย้อนหลังรับฟังได้ที่ www.amarinradio.com นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันรัติมาลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ